เปิดตัวกล้อง 360 องศาที่สามารถบันทึกวิดีโอ 8K ที่สูงสุดได้อย่างละเอียด 30 fps ครับ ครั้งนี้ Insta360 มีการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่าง Insta360 X4 Air ที่มีความสามารถในการบันทึกวิดีโอ 360 องศาที่สูงสุด 8K ที่ 30 fps และเซ็นเซอร์ขนาดเศษ1ส่วน1 8 นิ้วที่น้ำหนักเบาเพียง 165 กรัมทำให้เป็นกล้องรอบทิศทางที่สามารถพกพาได้ง่ายดาย พร้อมทั้งราคาที่เป็นเส้นทางสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปสู่ความสามารถในการบันทึกวิดีโอ 360 องศาที่สูงสุดที่เริ่มต้น 11,990 บาท Insta360 X4 Air มีความสามารถในการบันทึกวิดีโอ 360 องศาที่สูงสุด 8K ที่ 30 fps ซึ่งเป็นความสามารถที่มีความสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการบันทึกวิดีโอ 360 องศาที่สม่ำเสมอ พร้อมทั้งเซ็นเซอร์ขนาดเศษ1ส่วน1 8 นิ้วที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 360 องศาด้วยความละเอียดสูงสุด 8K ที่ 30 fps หรือการถ่ายวิดีโอแบบ Synchronous ความละเอียด 4K ที่ 120 fps ความละเอียดภาพนิ่งสูงสุด 29 ล้านพิกเซล ให้สีสันที่สมจริงทั้งในส่วนที่สว่าง หรือส่วนที่มืดด้วย Active HDR Mode สำหรับการถ่ายย้อนแสงโดยเฉพาะ สามารถใช้งานร่วมกับแอป Insta360 ได้ตามปกติตัวเลนส์เป็นเลนส์แบบถอดเปลี่ยนได้ Replaceable Lenses มาตรฐานความทนทานก็สามารถกันน้ำลึกระดับ 15 เมตรได้ โดยไม่ต้องใส่เคส และรองรับเอฟเฟกต์ Invisible Selfie Stick ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Insta360 รายละเอียดอื่นๆ เช่น มีไมโครโฟนกันลมในตัว เพื่อให้เสียงพูดหรือเสียงการสนทนาคมชัด ในทุกสถานการณ์ ระบบกันสั่นระดับ Pro FlowState Stabilization ช่วยให้วิดีโอนิ่ง smooth และลื่นไหลพร้อมกับฟีเจอร์ Editing บนแอป Insta360 วางจำหน่ายในราคา 11,990 บาท สำหรับชุด Standard และราคา 13,490 บาท สำหรับชุด Starter Bundle ที่จะเพิ่มในส่วนของแบตเตอรี่เสริม 1 ก้อนไม้เซลฟี่ 1 อัน และฝาครอบเลนส์1ชิ้นมาให้ในชุดด้วย